นี่แทงก่อนฟาดมาฟาดมา ฟาดอีกฟาดอีก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iChanChannel วันนี้เรามาเล่น ROV CARANO CHESS กัน โอ้ยอน แลมเบอร์ ชอบนะ เวลาได้ยอนมาตัวแรกๆเนี่ย พอจะได้เอายอนนำเลย ตัดสินใจง่ายดี ตาแรกเนี่ยเราต้องเก็บเงินไว้อย่างต่ำ5 บาทนะ เพราะว่า มันจะทำให้ เดินตามเกมก็คือเราจะได้เป็น10 บาท เพราะ10 บาทก็จะโดดไปเรื่อยๆละ ได้ตีเรามาอีก เข้าทางยอนเลย โอ้โห
I
โอ้โห
can bench press 40
ตังไม่เหลือเลย
Look upon my might and despair.
โอเค โอ้โห Saint Element เคยเล่นนะ แต่แบบ มันเก่งต้นเกมอะแต่ late game มันไม่ได้อะ แต่ต้องดูก่อน ว่าตัวมันจะมายังไง แต่ตอนนี้ต้อง ตังเราช้าละ ก็ได้อยู่ก็10 บาท คือต้องอันนี้ตามความคิดของผมนะ เราควรจะมี30 บาท ภายก่อนเกมที่5มันจะได้เดินไปตามเกมว่าแบบเอ๊ะระดับนี้ควรจะมีตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นโหฟอร์เรน เปลี่ยนมาฟอร์เรนดีไหมเนี่ย ยอน
The door to another dimension opens now.
คิดหนักเลย ช้างอีกโอ้เนี่ยกลายเป็นว่าเราได้ตัวนะ แต่ว่า เงินเรากลับช้ากว่า
I dare you.
ไหวไหมเนี่ย ยอนเราเสร็จไปละ อ้าว ปุ้มโอ้โหย กิลเดอร์ มองข้ามกิลเดอร์ไม่ได้ แต่กิลเดอร์มันเป็นตัวในคาราโน่มันเป็นตัวที่แบบมันเก่งต้นเกมนะ กลางๆเกมก็ได้อยู่แต่พอ late game ไปแล้วอ่ะมัน เหมือนคล้ายๆกระสอบทรายอ่ะ damage อะไรได้แต่แบบตัวอื่นมันโกงกว่าไงเทนเนี่ยวอลคาร์ดเนี่ย แต่มันก็มีประโยชน์นะในช่วงต้นเกมกับกลางๆเกม แต่ เราเลือกตัวมาอย่างนี้แล้วเนี่ย เพื่อคอนเทนต์เลยดีไหม Saint Element โอ้โห วอลอ้าวกิลเดอร์เราไปแล้ว เฮ้ยแต่ยอนเราก็ได้โยมีกองเล็บปัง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 ยิงเป็นบั้งไฟพญานาค เลเวล2เนี่ยถือว่า เงินเราช้าแล้วนะ เงินเราช้าจะขายดีไหม แต่ตัวมันก็ได้มาแล้ว คิดหนักแต่ยิ่งเล่น Saint Element นี่ เพื่อคอนเทนต์เลยเนี่ย บีด1คน2คน3คน กลัวบีดนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะกลัวบีด เพราะว่า late game มันเป็นอะไรที่แบบ สู้ไม่ค่อยได้ โอเค ไม่ว่ะเอาช้างดีกว่า เพราะว่าช้างกับกิลเดอร์มัน มี combo กันอยู่ ก็คือการ heal ตัวเองเรายิ่งได้ตัว heal มาให้ใส่กิลเดอร์ด้วยเนี่ยกลายเป็นว่าเอากิลเดอร์เป็นตัวหลัก แล้วเราเอา element ไว้สองข้างซ้ายขวาเนี่ยเพราะว่าเป็นไว้สำหรับการ แล้วให้กิลเดอร์เปิดตรงกลางยอนก็จะเก็บตรงกลางก่อน แล้วก็เล็งมาที่ด้านซ้ายแล้วก็ไปปิด job ที่ด้านขวาโอ้โหแผน เยี่ยม เขาเทซ้าย เอาพี่ช้างสู้ๆ ปุ้งโอ้โหกิลเดอร์ damage ใช้ได้ ปุ้ง ยิงเท่จริงๆอะ เลือกไม่ถูก โอเคอันนี้แหละ เพราะคือ ประสบการณ์ที่เคยเล่นมาก็ Saint Element เนี่ย มันอึดมันถึกมากเลยมันจ๋าเลยแต่ส่วนใหญ่มันออกทางเสมอเพราะ damage มันน้อย
Speak my... Let there be light.
ก็เลยต้องเลือกทาง damage ไว้ก่อน
The door to another dimension opens.
ไม่ได้เอาเลือกตังดีกว่าจะได้มา up เวล โอเคไว้เทซ้ายเพราะเราจะได้กันซ้าย เราดูว่ายอนจะเปิดซ้ายหรือขวาก่อน โอ้โหกิลเดอร์3ดาวมันเร็วจังวะ โอเคถือว่ายอนยิงดีหยุดพยายามยิงเพื่อหยุดกิลเดอร์3ดาวไว้ ถือว่าเกมเข้าข้างด้วยนะที่แบบยอนเลือกยิงกิลเดอร์ก่อน โอเค แต่เพราะว่ามันเล่นง่ายขึ้นเพราะว่า ของชิ้นแรกเนี่ยมันเป็นกรงเล็บก็เลยใส่ยอน damage ก็ยังมี คือการเล่นคาราโน่เนี่ยในความคิดของผมนะมันต้อง balance กันระหว่าง Defense กับ Attack ถ้าเรา Defense มากไปเราก็จะเป็นกระสอบทราย แต่ถ้าเรา Attack มากเกินไปเนี่ย โอ้โหเจอนอร์แมนนี่จบ บีด1คน2คน3คน4คน ถ้าคนเล่นบีก็ภาวนาให้เขาเล่นบีกัน7คนเลยนะเราจะได้ตายตัวเอง เข้าทางเรา คือข้อดีของการเล่นตัวแปลกๆเนี่ยก็คือว่า เราจะได้ตัวแบบค่อนข้างเร็วเพราะมันไม่หานะแต่อย่างว่าเนาะเล่นคาราโน่เนี่ยมันก็ต้องมีดวงเข้ามาช่วย ยาวเลยทีนี้ Saint Element ถ้าสมมุติว่าเราความคิดของเรานะอย่างเราเล่น Saint Element เนี่ยในความคิดของเราจะเล่นนะ ถ้าตัวมันแบบมันไม่มาเนี่ยก็คือแบบ ง่อยอยู่อย่างนั้นอ่ะ มาดีๆตัวไม่มาก็คือจบ โอ้โหแต่ตานี้ เหมือนเกมมันอยากให้เราเล่น Saint Element จริงๆเลยนะเนี่ย ตอนนี้คิดระหว่างแบบจะเอาตัวหรือเอาตังค์ เพราะส่วนตัวผมเชื่อนะถ้าสมมุติว่าเรา up level นำโด่งกว่าคนอื่นเนี่ย เกมเราจะนำกว่าคนอื่นเพราะว่าตัวเราจะเยอะกว่า เราใช้ skill ลุม ทำให้เรารอด นี่แต่พลังยอนเรายิงเข้าไปยิงเข้าไป เล่นสามสหายดีไหมเนี่ย ไม่ว่ะเอาตังค์ โอเค Saint 4ละ
Ground control, we have ignition.
เท่ๆเลย Saint Element แต่ว่า Saint 4กับ Saint 2เนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยต่างกันหรอก เพราะว่า ยังไง Saint ก็ต้องเอายอนนำอยู่แล้วแหละฟอร์เรน1คน5คน คือตอนเนี้ย ก็เขียวมาก็ดี โอ้โหยอน อีกนิก Saint Element คือตอนนี้ก็ยังต้องใส่ของเป็น Gilder อยู่นะเพราะว่าต้องเล่น damage จ๋าๆแล้วก็เหมือนเดิมก็คือ Element ปิดซ้ายปิดขวาเราเน้นทะลวงตรงกลางเป็นหลักเพราะว่า คนส่วนใหญ่นิยมที่จะเอาตัว damage ไว้ตรงกลางกันเราต้องเน้นทะลวงตรงกลางก่อน ทฤษฎีปึก ดี หมึกมันพ่นน้ำไปหลัง กิลเดอร์เราตูมโอ้โห ย้อนหายเจอกำฝ่ามือกำลังภายใน แต่เนี่ย เหมือนเราตีมันไม่เข้าเลยเนาะ ย้อนเราตีไม่เข้าเลยเนี่ยคือจุดอ่อนของ Saint Element เลยนะที่ผมเคยเล่นมามันเป็นอย่างนี้แหละ ตีไม่เข้ามันก็เป็นกระสอบทรายในช่วงหลังๆอ่ะกลางๆเกมเริ่มไปเนี่ยเริ่มเป็นกระสอบทรายละ อย่างตอนเนี้ยต้องหวังว่า ตัดเลือดไม่มีตัดเลือดอีก เอาอะไรดี ดาบแล้วกันนี่แหละ โอ้โหเท
Justice reigns supreme.
นมาไง สวยๆเลย ย้ายของกัน โอ้โห สวยเลยนะเนี่ยคอนเทนต์นี้ Saint Element กับเกาะอีก4ฟาดหน่อยฟาดโชว์หน่อย ป้งโอ้โห หาย อ่ะ โอ้โหได้เทมาตาที่12ความคิดเรื่องแบบ damage ไม่พอนี่หายไปเลย เพราะเทนี่ 2 damage โอ้โห ถือว่า เราเล่นยังไงวะเนี่ยทำไมตังเรามาเร็วเรื่อยๆเนี่ย ขายเพิ่มตัวดีไหมเนี่ย คิดไม่ออก เอาฟาดโชว์หน่อยเทน กลายเป็นเราเน้นเทนเนี่ยเป็นตัวเปิดแล้วนะเอาไว้จอเนี่ยเป็นตัวตัดแต่จอเรายิงไม่เข้าเลย พลังแห่งเทนจริงๆเลย พังนี่ไม่ต้องคุยกัน อุ้ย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  อุ้ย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  อ้าวเทนเราไปแล้วไม่เหลือแล้วอีกนิกอีกนิกสู้สู้ สู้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 อุ้ยได้เสมอ ตัดเขา ดูของเราแล้วว่าชนะโอ้โหยอน ช้าง โอเคเซนซีเกาะซี คือตอนนี้แผนเราก็แบบง่ายๆเลยนะ อึดถึกนรกอยู่ข้างหน้า damage อยู่ข้างหลัง ตอนนี้ลุ้นแค่ว่า ขอ แอสซังก้าอีกตัวหนึ่ง โอ้โห พลังนี้เพื่อเทน โอ้โหฟาด ยอนแล้วก็ยิงสนุกเลยชอบจังเลยเนี่ยยอน โอ้โห Saint Element และเกาะอีกสี่ แต่ยังไม่เคยเล่นเกาะเต็ม6เลยนะ full เกาะเนี่ย full tank เนี่ย คือคิดไม่ออกเลยจินตนาการไม่เห็นภาพเลยก็แบบ ต้องบุกยังไงวะ ดูคนอื่นแล้วแบบ ปกติก็ชอบดูคนอื่นแล้วก็แบบมองแล้ววิเคราะห์นะแต่ตานี้คือแบบโอ้โห แบบตานี้นี่คือแบบ Saint Element แกเกาะอีกสี่พลังเทน จะไม่ดูเล่นง่ายเลยเนี่ยโอ้โหลิเลน่ามาอีก
I won't bite.
อือหืออือหือ วางตัวให้ชนะก่อนดีกว่า เพราะเลือดเรายัง มีเยอะเฉพาะ Element เราต้องเอาให้ Element นำ ในการโดน damage ตัวอื่นจะได้ตายทีหลัง แต่ต้องการตัดเลือดอะ ไม่งั้นเราตีไม่ค่อยเข้าเลยยอนนะตีไม่ค่อยเข้าเลย ฟาดเข้าไปเทนฟาดเข้าไป พึ่ง damage จากเทนนี่แหละฟาดเข้าไป ดูดิยอนตีช้างตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยตอนนี้ยังเพิ่งฆ่าได้เนี่ย อ๋อยอนสิ3 วิฆ่ามาได้เนี่ย โอ้โห3 วิ โอเคนี่แหละ เอาแบบใส่ช้างแหละให้มันฮิวตัวเองเนี่ย ด้วย combo กับกิลเดอร์เนี่ยให้มันฮิวตัวเองไปเรื่อยๆให้มันเป็นเสาหินอยู่ตรงนั้นอ่ะ โอ้โหเทน
Speak my true name. I dare you. Life is all just a mirage.
แอสซัน กา คือตอนนี้เราจะตัวไหน มี2ดาวแล้วเราจะ ไม่เก็บแล้วเราต้องการเลเวล9ให้เร็วที่สุดเราจะใส่แอสซังกา เพื่อทุกตัวจะได้ HP สูงเท่ากัน เอ๊ะมันยิงปลาหมึกแรงจัง บักวะเนี่ย ยืนเป็นกลุ่มดีแล้วอีกนิดจะได้ตี อีนิดไปแล้ว เอา ไม่น่าหรอก พูดตรงๆเลยนะกลัวแพ้เลยเนี่ย เพราะมันเข้าเลทเกมแล้ว
Grow up, grow strong.
เพราะว่าเรายังขาดตัดเลือดนี่สิเราตีพวกอึดอึดถึกถึกของเขา ไม่ล้มอ่ะ จะพึ่งแต่เทนก็ไม่ได้ จัดไปเลยไม่อยากแพ้
The time has come for me to return.
โอ้โห ปัง มัน โอ้โหเจอนอแมนไม่ใช่ดิฟูลซัพพอร์ต โอ้ซันก้า ดีนะที่ยอนมีดูดเลือดอ่ะ ไม่งั้นโดนสะท้อนตายหมดแล้วเนี่ย ซื้อได้ไหมเนี่ย
Let there be light.
10 บาท บีซีฟอร์เรนหนึ่ง แต่เราก็แพ้ฟอร์เรนอยู่เหมือนกันนะ คือเรามีแต่เลือด แต่เราไม่มีฮิล เลือดก็หมดไปได้เรื่อยๆ
Light.
โอ้โห ไม่ฟาดมาก่อน โอ้เทนี่เหมือนกับมวยปั้มเลยเนาะ ผัดกัน โอ้โห โอ้เสมอ เทนเลเวล2
Life is all just a mirage.
ก็มันดีนะทีมนี้ลุ้นดิ แต่ทีมเนี่ยดูจากทรงเนี่ย keyword มี2ตัวเลยเนี่ย ยอนกับเทนดูคนอื่นเขา
Life is all just a mirage.
คือใครฆ่ายอนกับเทนแน่นี่ ทีมผมจบแล้ว ตัวอื่นเอาไว้หลอก เทนกับยอนแหละ อย่าฆ่าเทนกับยอนผมนะครับ เนี่ยทีมนี้ถ้ามีตัดเลือดดีๆเนี่ยผมว่ายาวได้เลยเนี่ย สังก้า ใส่ใครดีเนี่ย
I rule over all the magic there is.
เก็บยอนไว้ก่อน เผื่อแบบนี่ยอนจะได้3ดาว ฟุกฟุก เนี่ย ยอน damage ด้านซ้ายเทน damage ด้านขวา นั่นไงโวขาด ที่ยอนยิงวอขาดแบบ อ้าวหายเพิ่งจะชม ไม่น่ารอดละ แย่ละแย่ละ Element Saint แพ้ Fallen มีประโยชน์ทั้งนั้นแหละ ยืนตรงนั้นอุ้ย
Magic pervades everything.
โอเค สามสหายมาละ
Water. Go on. Amuse.
Crashing dead. I look upon my might and despair.
โฟ เราเน้นหยุดด้านซ้ายแล้ว damage ด้านขวา ทฤษฎีได้ จะรอดไปเนี่ย คือหลังๆ late game เราเห็นแน่นอน อีกฝั่งเทนวัวขาดเนี่ย เรายิงไม่เข้าเลย หยุดไว้หยุดไว้หยุดไว้ ไม่รอด โอ้โหเทน
Justice reigns supreme.
แต่ทีมนี้นี่มันดีนะ ใช้ความคิดแล้วมันดี ถ้าไอเทมดีๆหน่อยนี่ ได้ คือตอนนี้เราสลับได้หมดแล้วนะเพราะว่า Element เนี่ย มันฟูลละทุกตัวเลือดเพิ่มหมดทุกเท่ากันหมดละ ที่คิดก็คือเอาแอสซังก้าเนี่ยมายืนกันยอนกับ อีกนิกเนี่ย ให้มันปาวงลง ใครเข้ามาจะได้แช่โดนแช่ข้างหน้า โอ้โหเนี่ยเทฟาดไว้ฟาดไว้ ฟาดดิฟาดดิ เอ้ย2 วิ2 วิ นั่น เสมอ แต่เราจบเขาได้ คือข้อดีของ Element เนี่ยถ้าเราเล่น Element แล้วเราได้ Heal ไอเทม Heal เขียวเนี่ยก็ ทำให้เราเพิ่มเลือดได้ ดูคนอื่นดีกว่า
My vigil shall never be.
B
Magic pervades everything.
Fallen โอ้
Justice reigns supreme.
เหลือ 3คนนี่3สไตล์เลย แต่ถือว่า เรามาเหนือความคาดหมายนะ Late game ไม่เหลือ เพราะฟอร์เรนอ่ะมัน damage มันจ๋า แต่เรานี่เหมือนกับแบบเนี่ยพึ่งเคนกับยอน23พุ่งเหลือเยอะขนาดนี้จะรอดไหมเนี่ย จบ แย่จังนึกว่าจะไหว ครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ